สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเหมือนเดิมนะคะพี่น้องคะสวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะพี่น้องคะขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางหวยฮานอยวันที่สิบเก้ามกราคมหกห้านะคะพี่น้อง ก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะค่ะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะ วันที่สิบเก้านะคะพี่น้องเราไปดูวันที่สิบแปดก่อนนะคะพี่น้องเขาบอเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบแปดนะคะ จะให้เด่นเฉพาะกิจแปดและเจ็ดนะคะพี่น้องคะ บนมาเก้า เจ็ด หกนะคะล่างสาม ห้านะคะพี่น้องเข้าคู่หก เจ็ด เจ็ด หกนะคะ ตัวเด่นเข้าเจ็ดนะพี่น้องเนาะเด่นพิเศษนะคะจะให้จะให้เด่นห้าและสี่ไม่มานะคะบนมา แปด หก เจ็ดล่างหก หกนะคะพี่น้องเข้าคู่หก เจ็ดแล้วก็หก หกนะคะ เด่นปกตินะคะจะให้สี่และสามนะคะพี่น้องบนมาสาม แปด สี่ล่างศูนย์ หกนะคะพี่น้องคะ เข้าคู่สี่ แปด แปด สี่นะคะพี่น้อง เด่น วี ไอ พี นะคะจะให้สามและสองวันนี้ก็ไม่มานะคะบนมาเก้า หก สี่ล่างศูนย์ ศูนย์ค่ะพี่น้อง มาหก สี่นะคะเข้าคู่หก สี่เนาะพี่น้องเนาะหก สี่ สี่ หกนะคะ เด่นรวมวันนี้เข้าแต่เจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดหมานเจ็ดเนาะค่ะเจ็ดเข้าสองน้อยนะคะหนึ่งไม่มานะคะพี่น้องคะ มาค่ะมาต่อวันที่สิบเก้ามกราคมหกห้าค่ะสิบเก้ามกรานะคะ ใจก็จะเอาผลการออกรางวัลสิบแปดมกรามาคำนวณค่ะพี่น้องค่ะสี่ตัวบนนะคะ ปกติพิเศษ วี ไอ พี ปกติหก สาม แปด สี่พิเศษหนึ่ง แปด หก เจ็ด วี ไอ พี สี่ เก้า หก สี่ค่ะพี่น้อง หกบวกสามบวกแปดบวกสี่บวกหนึ่งบวกแปดบวกหกบวกเจ็ดบวกหนึ่ง บวกเจ็ดบวก สี่บวกเก้าบวกหกบวกสี่นะคะพี่น้องมองนี้อันนี้ใจเฮ็ดผิดเนาะค่ะเครื่องหมายบวกนะคะ ลงเท่ากับพี่น้อง เท่ากับหกสิบหกนะคะพี่น้องค่ะหกสิบหกลบหนึ่งเหลือหกสิบห้านะคะ ลบหนึ่งเหลือหกสิบห้าบวกหนึ่งได้หกสิบเจ็ดนะคะพี่น้อง ใจจะจับสองตัวนะคะพี่น้องอยากได้สามตัวเอาตัวหน้ามาด้วยนะคะเช่น หกห้าหนึ่ง หกห้าสอง หกห้าสามก็แล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบนะคะ จับสองตัวค่ะห้าหนึ่งถึงห้าเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกหนึ่งถึงหกเก้าค่ะหกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้านะคะ ห้าหนึ่งถึงห้าเก้าค่ะเจอมาขาหนึ่งค่ะพี่น้อง ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะ หกหนึ่งถึงหกเก้า หกสอง หกสี่ หกห้า หกแปด หกเก้าค่ะ เจ็ดหนึ่งถึงเจ็ดเก้านะคะพี่น้องเจอมาเจ็ดหนึ่งค่ะเจ็ดสาม เจ็ดสี่นะคะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนะคะพี่น้องเจ็ดหกหกเจ็ดนะคะ เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะคะเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดค่ะพี่น้องค่ะ มาดูตัวเด่นนะคะดูตัวเด่นก่อนค่อยตัดสินใจนะคะคู่ด้านบนเยอะเนาะพี่น้องเนาะเด่นเฉพาะกิจนะคะ วันนี้อยู่ที่หนึ่งและศูนย์เนาะพี่น้องศูนย์มาอย่างเนาะมือนี่ เขาก็บ่รู้เนาะค่ะว่ามันสิมาตัวใดเนาะพี่น้องเนาะเด่นพิเศษนะคะอยู่ที่ศูนย์และเก้านะคะ ถ้าไม่ชอบคู่ด้านบนจับคู่ตามตัวเด่นได้เลยนะคะพี่น้องค่ะแล้วแต่มักเนาะค่ะเนาะ เด่นปกตินะคะสี่และสามค่ะ เด่น วี ไอ พี นะคะพี่น้องแปดและเจ็ด เด่นรวมนะคะพี่น้องคะเด่นรวมทุกรอบนะคะ ทุกรอบนะคะของหวยฮานอยวันที่สิบเก้ามกรานะคะอยู่ที่เจ็ดและห้าค่ะพี่น้อง ประมาณนี้นะคะ เบิ่งบ่ทันกะแคปไว้เด้อค่ะพี่น้องค่ะแคปไว้พิจารณาได้นะคะชอบตัวไหนเลือกได้นะคะ ก่อนจบคลิปนะคะใจก็ขอฝากไว้เหมือนเดิมนะคะพี่น้องค่ะ ใจก็ลืมปิดตะเน็ตค่ะพี่น้องมีแต่ข้อความมารบกวนเนาะค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ใจกระเสียไว้จำนี่เนาะค่ะเนาะขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณในหลายๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ